สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะ อันนี้สเตดีใจหลายเด้อ อันนี้เด้อ ภูมิใจตัวเองแล้วก็ดีใจพร้อมเนาะ ให้พี่น้องชมนำ นี่ ความภูมิใจของเราที่ทำงานมา เนาะ สองผัวเมียทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรง ได้บ้านหลังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่สเตก็ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ อืม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็ได้เนาะ นี่เด้งามบ่พี่น้องงามบ่ เงินสองห้องก็บ่ใหญ่บ่น้อยเด้อ บ่ดีอยู่เฮ็ดใหญ่หลายกะ <coughs> บ่มีเงิน <laughs> เฮ็ดใหญ่หลายก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ด พอตามกำลังเฮานี่ล่ะพี่น้อง เด้เงินสองห้องยังบ่ทันละแล้วบ่ทันละทั่วเด้อ ว่ายังเหลือฝ้าเหลือกระเบื้องปูนี่แหละ อืม เครื่องไม้เครื่องมือเฮาเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย บ่ได้จ้างสร้างเด้อ บ่มีเงินจ้างเนาะ เฮ็ดเองมาเฮ็ดเดือนหนึ่งแล้วก็ผัวนี่มาสาบมา เข้านู่นเข้านี่ อืม นี่เด้ ความภูมิใจของเฮา อันนี้ก็สิเป็นห้องลูก นี่ทะลุออกมานี่กะ นี่ ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีงามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พาพี่น้องมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนานำเห็นบ่ เปิดหน้าต่างออกมาก็จะเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เออ อยู่แบบบรรยากาศบ้านๆพี่น้องไปเบิ่งด้านนอกกันเนาะบัดนี้ ด้านหลังบ้านเนาะ นี่ก็ข้างข้างเด้อ ข้างบ้านเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ได้ นี่ข้างบ้านนี่ ยังบ่ได้ใส่หน้าต่างบ่ได้ใส่ประตูแล้วก็ทาสีอีกนะพี่น้องเนาะ ยังหลายอย่างอยู่สเตก็ได้ เออ ด้านหลังบ้าน นี่ก็ด้านหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ด้านหลังก็นี่แหละ ทุ่งไร่ทุ่งนาสเตมีเงินสเตยังสิถมมาฮอดพี่ เออ ดินก็บ่ได้ซื้อดอก ดินผัว บ่มีเงินซื้อดิน ก็สิถมมาฮอดพี่ละ เออสิต่อออกมาถมมาฮอดพี่บ่นั่งลิ้นตอนกลางเว้นเนาะ แล้วก็ยังผู้ ยังหลายอย่างพี่น้องเอ้ย สิได้กลับมาอยู่มื้อใดล่ะ นี่ก็บ่ได้ ไอ้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆบ่ได้ออกมาขอเด้อพี่น้องเด้อ เออ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งนำชมนำ เพราะว่าน้ำพักน้ำแห้งของเฮาเฮาดีใจเนาะ ก็เลยอยากให้ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นชื่นใจนำเฮาแน่เนาะ <laughs> ว่าจะแต่ไปเฮ็ดงานสวนได้อย่างแน่ได้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ภูมิใจหลายน้ำพักน้ำแห้งของเฮาภูมิใจหลายสองผัวเมียได้ส่ำนี้ก็โอเคเนาะเฮ็ดงานด้วยน้ำพักน้ำแห้ง พี่น้องสั้นใดสิว่าสเตก็ว่าเด้อว่ามาโชว์เฮือนหลังน้อยๆก็โชว์ ภูมิใจหลายพี่น้องดีใจหลาย อืมพุ่นละเด้อบัดนี้ขึ้นเฮือนพุ่นละจังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ เออขึ้นเฮือนก็เด้อบัดนี้เด้อ จังสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าสำเร็จแล้วรูปร่างมันสิเป็นจังใดเนาะ อยากได้สีหยังก็ ยังเลยยังบ่คิดเพราะว่าเงินยังบ่มีเนาะ ยังบ่คิดถ้าเงินเฮามีนี่เฮาคิดปุ๊บเดียวได้แล้วแหละสี อืมหลังคาสีส้มบ้านสีหยังก็ยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อถ้ามาเบิ่งนำกันมาลุ้นนำสเตในเด้อเป็นกำลังใจให้สเตหาเงินได้หลายๆมาเฮ็ดเงินเฮ็ดซาน พอสิได้มาอยู่กับ ญาติพี่น้องเนาะ อืม แต่เพลงอยู่บ่พี่น้อง ด้านหลังสเตอยากเฮ็ดที่ปลูกหั่นปลูกนี่เนาะ นี่ด้านข้างก็แคบจำนี้ล่ะ เออ นาให้หนึ่งเนาะแม่แม่ย่าเพิ่นให้นาให้หนึ่ง ก็พาเดี๋ยวปลูกเฮือนเอาดินเข้าปลูกเฮือน อืม ก็บ่ใหญ่บ่น้อยพอดีอยู่นี่ล่ะสองห้องลูกสาวห้องหนึ่ง อืมพ่อแม่ก็คือสิได้นอนข้างนอกนี่ล่ะ ยังห้องน้ำห้องในอีกยังหลายอย่างก็ย่ามันดอกห้องน้ำห้องในเนาะเดี๋ยวเฮาเฮ็ดเฮือนแล้วเฮาอยู่ ค่อยๆถูถูถูไถๆไปก็สิแล้วเองนั่นล่ะเนาะ เอาวันนี้ชมชมตัวนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องชมตรงนี้ภูมิใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยดีใจเด้อแต่ถ้าสำเร็จกว่านี้แฮงสิดีใจล่ะ จักอีกจักปีจักเดือนเนาะบัดนี้ อีกสักสองสามปีสิได้มาอยู่อยู่บ่เนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อ เอฟ ซี จ้า เจอกันใหม่เด้อที่ไทย สำบายดี ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ ติชมยังไงก็ ขอขอบพระคุณเด้อจ้ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดเลิฟให้สเตย์น้ำจ้า จากช่องน้อยๆยังบ่ได้เกิดน้ำหมู่เลย